ดูก่อนที่สุดทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลมีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลมมีเตา่าตาบอดตัวนหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรร้รอยปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่งร้อยปีนะไม่ใช่เอามาทุกว,วันส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามคืน จะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ภิกสุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลยเป็นไปได้ยากมากแร่พูดให้เจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนที่สุทั้งหลายในวัฏสงสารนี้การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นยากยิ่งกว่าสัตว์ เต่าตาบอดตัวนี้ร้อยปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูก่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบางเอื่นเนี่ยยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ดดวยก่อนที่ส่วนทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้วบางคนก็มาก่อกรรมทําเข้นก่อเวรสร้างกรรมทําบาปด้วยกายวาจาใจเขาเป็นคนผ่านผ่านไม่ได้แปลว่านักเลงนะ พาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอ,อนตการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญาก็เลยรวมเรียกว่าอันธาพานภาษาบาลีนั่นน่ะอันธาพานนะพวกเราก็เข้าใจว่านักเรงไปหาชาวบ้านไปหาผ่านชาวเมืองคนไหนก็ตามโง่สรุปเอาเองปะบาบไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีตายแล้วก็แล้วอีเมลคอยไปยเห็นเขียนจนหม้มาจะกเทื่อกัข นั่นตรุปได้ว่าอันธภานคนงูและก็อ่อนเอทางสติปัญญามืดมวอันภา,านเหล่านั้นเกิดมาแลว้วกระทำบาปด้วยก